ดูยังไงระหว่างคนที่ซิงกับไม่ซิงคะ
อ๋อ
คำถามแซ่บมากค่ะ
ใครที่ไม่ซิงยกมือหน่อยสิ
กล้าไหม
งั้นเอาใหม่ ใครที่คิดว่าตัวเองซิงยกมือหน่อยสิ โอเค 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 ในวงสังคมซึ่งมีค่านิยม ตอนเราบอกว่าใครไม่ซิงยกมือไม่มีใครกล้ายกมือ ทั้งที่ความจริงเป็นสิทธิ์ของพวกเธอทุกคนใช่ไหมครับ ที่จะซิงไม่ซิงเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมไม่ได้หนักกระบาลหัวใคร ถูกต้องเปล่าโลก แต่ทำไมเราไม่กล้ายกมือเพราะสังคม ไปเขียนว่าคนไม่ซิงเป็นคนไม่ดี ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับดีและไม่ดีเลย ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ต่อไป คนที่บอกว่าซิงยกมือคนที่ไม่ชอบใจก็บอกว่าไอ้โง่ไอ้ ไม่เคยลอง แต่ถามว่าไอ้คนที่พูดนี้ถูกต้องไหมไม่ถูกต้องเพราะเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ อย่างถ้าเกิดน้องๆผู้หญิงเนี่ย สมมุติน้องเจอดาราหล่ออะไรเงี้ยนะ แล้วน้องบอกอยากจะไปเปิดซิงเขาเนี่ยเขาไม่เปิดซิงด้วยเสียเซลล์ไหมไม่ต้องเสียผู้ชายคนนั้นก็ไม่ต้องเสียอะไร เพราะว่าเรื่องจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร การจะรักยืนยาวหรือไม่ยืนยาวไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าซิงมาก่อนหรือไม่ซิงมาก่อนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกสิทธิมนุษยชนและสิทธิทางเพศว่าพวกคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องเปิดเผยเรื่องส่วนตัวให้คนที่คุณรัก ไม่ได้หมายความว่าคุณทรยศหรือคุณหักหลัง แต่บางเรื่องเขามีเขตส่วนตัวคือความเป็นส่วนตัวแต่ต้องจำ ไว้ว่า ถ้าเราเลิกซิงกับคนหนึ่งมาแล้วแล้วมาอยู่กับอีกคนหนึ่งไม่ใช่กลับไปซิงกับคนเก่าต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับอันนั้นก็ถือว่ามันทรยศใช่ไหมครับ อ้าวแต่ก็จะบอกให้ว่าแล้วจะดูยังไงว่าซิงไม่ซิง จะดูผู้หญิง ถ้าผู้หญิงเดินแบบนี้ เธอว่าซิงไหมบีบไปบีบมาเงี้ย ส่วนใหญ่ที่เดินแบบนี้เป็นนางแบบซึ่งผมว่าร้อยทั้งร้อยไม่ซิง ถูกไหมครับกับผู้หญิงที่เดินเงี้ย ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นนักกีฬาหาผัวไม่ได้ จริงเปล่าก็ไม่รู้เขาว่างั้นเพราะฉะนั้นถ้าทางบอกไม่ได้ครับดูหน้าผากกันนะโอ้โหกว้างมากเลยไอ้นี่ต้องเละแล้วเปล่าแกโกนขน อีกพวกหน้าผากแคบเปล่าใส่วิกไว้ มองไม่ได้ส่วนผู้ชายล่ะ เดินมาถึงทำท่าน้องนะทีนะมองตั้งแต่หน้าอกไปถึงมองแล้วมองอีกคิดว่ามันคงเปิดซิงมาเยอะเปล่ามันไม่เคยเปิดมันอยากดู ส่วนคนที่เปิดมาเยอะพยายามสงบเสงี่ยมเดี๋ยวมันรู้ว่าเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ นั้นก็จะตอบน้องว่าไม่มีทางรู้จ้ะดาริง
รักคืออะไร